Stereotype ของ Gen Z คือไม่อยากทำงาน อยากเป็นเจ้าของตัวเอง เริ่มธุรกิจใหม่ เล่นโซเชียลใช้ AI อันนี้คือภาพลักษณ์ของ Gen Z สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับ Gen Z คือความอิสระ การที่ไม่ต้องอยู่ในระบบ ไม่ต้องทำงาน 9 to 5 ในรูปแบบพ่อแม่ของเราทำเป็น freelance อะไรแบบนั้น ผมรู้สึกว่าความคิดของผมความต้องการของผมมันเป็น Gen Z มาก แต่ในทางกลับกันเนี่ย ผมถามตัวเองว่าถ้าทุกคนเป็นแบบ Gen Z สังคมจะไปต่อยังไง สมมุติว่าผมแบบบาดเจ็บใช่ไหมเออเออเออปวดท้องเออเออปวดขาเออต้องไปหาหมอ เออ คุณหมอครับ Yo hello สวัสดีครับ My name is Dr. Billy. Billy? Yes, Dr. Billy here. How you doing, man? How can I help you today? Billy, you're a doctor? Yeah, bro, I'm a doctor, bro. I studied at นอกระบบ University นะครับ นอกระบบ กูไม่เอาละ คือมีหลายอาชีพที่ต้องอยู่ในระบบ หมอที่อยู่นอกระบบผมไม่เอา แล้วคำถามของผมนะ คือแบบถ้าทุกคนอยากเป็นแบบเหมือน Gen Z เราจะมีทุกอย่างในสังคมของเราไหม ก็คงไม่นะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากใช้ชีวิตแบบอิสระ โดยไม่ต้องพึ่งพาในบริษัทใหญ่หรือแบบในระบบ มันจะทำให้โลกดีขึ้นไหม มันน่าจะทำให้มันลดการบริโภค ซึ่งในด้านเศรษฐกิจมันน่าจะดูแบบไม่ค่อยดี แต่ในแง่มุมของสิ่งแวดล้อม sustainability มันน่าจะดี แต่ระบบทุนนิยมไม่อยากให้เราใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะ เพราะว่าถ้าทุกคนอิสระมันก็ยากที่จะแบบสร้างบริษัทใหม่ มันก็ยากที่จะแบบขยายกิจกรรม ถ้าทุกคนแบบอิสระมากๆ ไม่มีใครอยู่ในระบบ การศึกษาจะเป็นยังไง จะมีพยาบาลไหม ทุกคนจะอยู่ในป่าไหม คุณภาพชีวิตในสังคมมันจะดีไหม อันนั้นก็แล้วแต่ความคิดนะ อันนี้คือ up to you นะ ผมไม่มีคำตอบ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีหลายคนที่เข้ากับระบบ 9 to 5 ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือคนที่แค่อยากใช้ชีวิตแบบอิสระนิดนึง ผมสงสัยว่าแบบวิธีการใช้ชีวิต หรือวิธีการสร้างสังคมมันดีที่สุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนใดคนหนึ่งรู้ทั้งหมด สวัสดีครับ